ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมช่างหน่อยเคแนนนะ วันนี้มาดูครับ มันเป็นร่องห้วยนะครับต่อจากนี้น้ำมันจะขาดเป็นท่อนๆไปนะฮะ มาดูท่อนนี้ก่อน มันอยู่ข้างสวนนะ แหนน้อยๆตุ่นสีเหลืองนะครับ มาดูเที่ยงๆนี่แหละ ลากๆมาเดี๋ยวปลากินเอง กัดแล้วนะครับ กัดไม่โดน ตามอยู่ มีตัวกัดแล้วนะครับ แล้วพี่เขาบอกว่าตรงนี้เดินตีได้เลย วัดครับโดนแล้ว โดนโอ้โหไซส์สวย เรียบร้อยโรงเรียนตู้ สักครู่นะครับ ก็นี่ครับเรียบร้อยกันไป กับอีตุ่นสีเหลืองไซส์กำลังสวยนะครับมันเป็นร่องฝั่งนู้นมันจะเป็น แอ่งน้ำใหญ่ๆเลยนะครับแล้วมันจะเป็นทางน้ำออกมาเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นร่องนะครับช่วงนี้น้ำมันแห้งนะครับ ปลามันจะตกคักอยู่อย่างเงี้ยเป็นแอ่งน้ำที่มีอยู่อย่างเงี้ยฮะ มันจะตกคักนะครับก็พี่เขาก็แนะนำมาเดินมาตีเนี่ยได้ตลอดร่องเลยมันจะเป็นไหลวงเบิงเลยนะครับเราตามกันเลยวันนี้นะครับกับอีตุ่นสีเหลืองนะครับ ตุ่นสีเหลืองเลย มีตัวมีตุ่นมีโดนการันตีมีตุ่นไว้ไม่ผิดหวังนะครับก็ฝากไว้ให้เป็นเหยื่อคู่จิ้นหน้าหน้าตั้งตกปลาผสมนี้ด้วยแล้วกันกับอีตุ่นปากเป็ดจากค่าย GINE LURE Thailand มีติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังเยี่ยมครับ